สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีปลาดุกจ้า เราจะมาทำอะไรเอ่ย จะมาทำลาบนะคะ ลาบปลาดุกเนาะค่ะเนาะ นึกอยากกินลาบปลาดุกนานแล้วนะคะ อันนี้ปลาดุกนี้เราก็ได้เอาเข้าตู้อบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยจะมาฟักฟักฟักนะคะ สับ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 นะคะ แล้วก็ลาบเนาะค่ะเนาะ อ่า นะคะ เราก็ สับปลาดุกสักหน่อยนะ พี่น้องจ้า ปลาดุกนะคะที่เราสับเมื่อเช้านี้นะคะ เราจะมาลาบปลาดุกกันนะคะ มื้อนี้เฮ็ดลาบปลาดุกอยู่ร้านจ้าพี่น้อง ก็เลยคลุกคลักนิดนึงนะคะ อุปกรณ์อาจจะไม่พอบ้างนะคะ อ่า ก็ได้เท่านี้นะคะ ก็เอาเท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะ ปลาดุกที่เฮาสับไว้นะคะ ปลาดุกที่เฮาสับไว้นะคะ ก็ นะคะใส่ พริกนะคะ ใส่หอม ใส่ข้าวคั่ว ใส่มะนาว ใส่ชูรสนะคะ ใส่น้ำปลา ปลาร้า อะไรก็ได้ ตามที่เราต้องการนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ในการทำกับข้าวเราทำกินเองนะคะ ถ้าอยากให้อร่อยถูกปากเรา เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องใส่อะไรบ้าง เราพอใจรสชาติไหนเราก็ใส่แล้วก็ปรุงแต่งไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วพริก มะนาว นะคะ แล้วก็ หัวหอมนะคะ เหลือชูรสกับ น้ำปลานะคะ ข้าวคั่วกับชูรสก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ นี่ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆนะคะพี่น้องจ๊ะ ข้าวคั่วกับชูรสก็ใส่ไปแล้วนะคะ ข้าวคั่วก็คั่วใหม่ๆแล้วก็ปั่นใหม่นะคะเรียบร้อยนะคะพี่น้องจ๋าเรียบร้อยนะคะเหลือแต่จะปรุงแล้วก็ชิมรสชาตินะคะขอใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะอาหารเที่ยงจ้าข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวที่เราหุงใส่หม้อนะคะใส่หม้อหุงข้าวได้จ้าเด้อ งามอยู่เด้เนาะ สุดยอดแต่ว่าอันทั้งไตมันจะเหนียวเหนียวจักหน่อย
งามคือคนหุงนะคะ
จ้า ข้างใต้มันเหนียวนิดนึงแสดงว่าเขาต้องใส่หน่อยอันนี้ถั่วต้มนะจ๊ะ แซลมอนทอด ลาบปลาดุกแหม่เผ็ดบ่ ซิมให้แน่ ซิมให้แน่ซิมให้แน่
บ่น่าสิเผ็ดนะ
Schmeckt ฮอลลี่
อ่า
มึงคนเวียดกินค่ะคนเวียดกินข้าวเหนียว mit Stäbchen
อืมแซ่บอยู่บ่เผ็ด
Kräberei mit Stäbchen ich habe noch nie gesehen ich Einzige allein die die können man man machen อันนี้แจวค่ะแจว
เจียวปลาคือกันค่ะ
โอเคโอเค มาค่ะมาค่ะมาค่ะ